สวัสดีครับแจมครับ
สวัสดีครับ กันครับวันนี้กลับมาพบกับช่องมาแจมกัน
มาแจมกัน
ตื้อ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  ตื้อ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  Give me give me more give me give me more แน่นอนว่าวันนี้จะมา react วง
ที by ที
ที บายที หรือว่า Tomorrow by Together นั่นเอง ก็คือหลังจากที่เราทำ Open My Heart อี พี สี่ ไป ก็คือมีคนมาคอมเมนต์บอกว่าเขาก็จะ comeback พอดีต่อจากเพลง Sugar Rush Light เลย ก็คือเพลง Do It Like That
Do It Like That เออ
แล้วก็มีการไป featuring กับ
Jonas Brothers เออ
Jonas Brothers ด้วยเออ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าการ comeback ของ ที บาย ที ครั้งนี้จะเป็นยังไง จะมาสไตล์ไหนอีก เพราะว่าสองครั้งล่าสุดมาก็คือยั่วคือโตไม่ไหวแล้วดูว่ารอบนี้จะเป็นยังไง
อืม
ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปดูกันเลย
ไปดูกันเลยนี่คิดว่าน่าจะมีความสากลเพราะเขาไปแบบไป collab กับเออ
อ่าเออเออเออไปไปได้ เริ่ม
ไงสากลมาก
สากลจริง เราให้คนฟิร้องเปิดเลย
เลิศ
ให้เกียรติมาก อุ้ย อ๋อ
อ๋อเขามีหลายคนอ๋อเขาเป็นวงดนตรีเหรอ
เขามีหลายคน โอ้ อุ้ย ติดหูนะ โอ้ my god อุ้ย เพราะนะ
Oh my god อ้าว
อ๋อ แล้วทีไปทีอยู่ไหน ยังไม่มา
Oh my god เออติดหัวว่ะ
ติดหูจริง โอ้ โอ้โห มา ว้าย ผมส้มเหรอ คุณยอนจุน
แรงมาก
โอ้โห แทยอน
หล่อมาก
โอ้โห บางยูหล่อมาก โอ้หนิงใครมาละ อุ้ย น่ารัก
โอ้โหแทยอนหล่อมาก
โอ้โห โอ้โหน่ารัก โอ้โหบางยู เอ้ย ติดหูมากเลย โอ้ my god Oh my god อุ้ย มาแล้ว เคลวิน
โอ้โห Oh my god โอ้โห
โอ้โหยอนจุนหล่อมากเลยอ่ะ ผมสีนี้หล่อมาก
จริง ยอม
อุ้ย
น่าร
น่ารักจัริง
ก
โอ้โห
โอ้โห
พระเอกเกาหลี
โห หล่อมาก
เออ อุ้ย โอ้โหบอมยูหล่อมากเลยอ่ะ อุ้ย
อย่ามาชี้แบบนี้นะ My God
เออ
หุยเพลงดีจัง
เออ
My God ไป โอ้
ไม่ก็
my God
โอ้ อุ้ย โอ้
Oh my god <laughs> ติดหูมาก
ดีดูมาก โอ้ my god
Oh my god อ้าว Oh my god
เอออีท่าเนี้ย โอ้โห ยอนจุนหล่อมาก
โคตรหล่ออ่ะ
เออ โอ้โห
โอ้ยทำแบบนั้น
โอ้ย จบแล้ว
เพลงเร็วมากแต่ว่าโอ้ยดีอ่ะ
โอ้ย
เลิศอ่ะ
จบเร็วจริง
Oh my god <laughs> ติดหูมากเออ
ติดหูมากฟังรอบเดียวเพิ่งเคยฟังเลยแต่ว่า โอ้ my god ตามเขาได้เลยอ่ะ
จริง
เพลงดีมากเพลงแบบฟังสบายๆคือแบบแล้วเพลงสั้นๆอย่างเงี้ยสามารถ stream ได้แบบวนไปวนไปได้เลยอีดอก
แต่ใดๆ costume แบบเรียบแต่โก้
เออจริง
แล้วหล่อ
คือ เอ็ม วี นี่มีความน้อยแต่มากนะคือหลังฉากขาวอย่างเดียว เอ็ม วี ก็เหมือนจะชุดเดียวเลย
ใช่ แต่หล่อ
แต่หรอ นายผมส้มคนนั้นอะ
โอ
ไม่ไหวนะ
้ เกินเรื่องอะ
คือเหมือนขาย visual ขายเพลงเลยอะเออเพลงมีความอินเตอร์
แล้วเพลงก็มีความสากลอินเตอร์อังกฤษทั้งเพลงเออ
เนาะ เออแล้วตอนแรกแบบเขาให้เกียรติคนที่มาแบบมากับเพลงเขาด้วยอะ
เป็นครึ่งเป็นครึ่งฮุกแรกเลยนะแล้วแบบ
เออเขาร้องให้ร้องเปิดเลยอะ
แล้วที่ TXT ก็ค่อยแบบทุกครึ่งค่อยฮุกหลังเออ
มาข้างหลังเออเลิศเลิศเลิศโอเคทุกคนก็จบไปสำหรับการ React Do It Like That ของ ที บาย ที เออก็คือว่าเพลงนี้คือฟังง่ายสบายติดหู Oh my god
สุดๆ Oh my god
เออชอบก็น่าจะแบบดังไวรัลใน TikTok ได้ง่ายๆเลยสำหรับเพลงนี้โอเคทุกคนถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด
เออจริง ไลค์กดแชร์กด subscribe
กด กดที่สำคัญอย่าลืมกด
กระดิ่งกิ้งกิ้ง
ตอนนี้เราสองคนขอลาไปก่อน
สวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบาย Oh my god ไอ้ท่าท่าเนี้ยท่าเนี้ยของยอนจุนนะ
Oh my god Oh my god
เอ็ม วี ให้ยอนจุนเลยจริงๆกับบองกยูก็หล่อ
ดึงสายตาผมส้มไง
เออ